โอ้โหไม่น่าอยู่เกษตรนะ เก่งขนาดนี้
โอ้นี่ นี่
นี่บรรเลงเพลง
ฝีมืออยู่ร้านเหล้าได้เลยเนี่ย
นี่
เจ็บได้
อุทาหรณ์
เจ็บอ่ะนะรู้เลยฮะ จำไม่ได้แล้ว
ติ้ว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 
อย่าจำคอร์ดนะเพราะคอร์ดไม่อยู่
ไฟทับทิมพร้อมลวดหกร้อย
โอ้ย แพง เพลง ขายของเลย
สามร้อยห้าสิบ สามร้อย
ตามเย็นตามเย็นเลย ใช่
ลง
ไม่ไปไง
อันนี้ไม่ได้ตัด จับไป
อะไรได้ยินชื่อกูว่าอะไร
โอ้โห ปองดองนะ ไม่ได้ปลาตาย ปลาปลาล้น
ไอ้บอลตื้นแต่ทำง่าย
เมื่อไรมันจะตาย ทำไมมัน
หนูได้ยิน
ทน
ผมถามว่าเมื่อไหร่มึงจะตาย
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
เอาละ
เอาตีต่อจบ